สวัสดีค่ะ พบกับมาม่าบลูใน Hallo Thai Deutsch นะคะ วันนี้มาม่าบลูจะมาเล่าประสบการณ์ของพ่อแม่ของลุงสเตฟานในขั้นตอนการรับวัคซีนตั้งแต่ต้นจนจบพอคร่าวๆให้ฟังนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2563 คือปีที่ผ่านมานี้ รัฐบาลได้เขียนจดหมายพร้อมแนบแบบสอบถาม เพื่อให้พ่อกับแม่ของลุงสเตฟานนะคะ ไป test ทดสอบว่าได้รับเชื้อโควิดหรือเปล่านะคะ โดยมีหมายกำหนดการนัดล่วงหน้า 3 สัปดาห์ค่ะ และต่อไปเป็นขั้นที่ 2 ก็คือในเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2563 พ่อกับแม่ของลุงสเตฟานก็ไปรับการทดสอบนี้จากหน่วยงานของรัฐบาลเป็นหน่วยงานแพทย์สนามเฉพาะกิจนี้โดยตรงค่ะ และในขั้นที่ 3 ในเดือนมกราคมพุทธศักราช 2564 ทางรัฐบาลก็จะมีจดหมายแจ้งมาที่บ้านนะคะ บอกว่าพ่อกับแม่ของลุงสเตฟานนั้นไม่ได้รับเชื้อโควิดนะคะ และก็ไม่มีภูมิคุ้มกันของเชื้อไวรัสนี้ในร่างกายนะคะ และในขั้นที่ 3 นี้นะคะ ทางรัฐบาลจะแนบแบบสอบถามมาว่า จะสะดวกไปรับวัคซีนในวันไหน ก็คือทางแพทย์สนามนะคะ จะทำงานทั้งหมด 7 วันต่อสัปดาห์ค่ะ ก็คือไม่มีวันหยุดเลย ลุงสเตฟานก็เป็นคนตอบกลับไปในจดหมายของรัฐบาลนี่ค่ะ บอกว่าลุงสเตฟานจะเป็นคนพาพ่อแม่นะคะ ไปที่อาคารชั่วคราวของแพทย์สนามเพื่อรับวัคซีนในวันเสาร์ค่ะ แต่ทว่าทางรัฐบาลเขาให้บอกแค่วันนะคะ เขาไม่ได้ให้ระบุเวลาว่าเราสะดวกเวลาไหน นั่นหมายความว่าทางรัฐบาลจะเป็นคนระบุเวลาในวันเสาร์ให้เราว่าเราควรจะไปเวลาไหนนะคะ เพราะประชาชนที่จะไปรับวัคซีนนั้นมีจำนวนมากค่ะ หลังจากนั้นคือเป็นขั้นตอนที่ 4 ในเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2564 ทางรัฐบาลก็จะมีจดหมายเขียนมาบอกวันเวลาสถานที่ของหน่วยงานแพทย์สนามที่ทำการฉีดวัคซีนนะคะ มาให้พ่อแม่ของลุงสเตฟานพร้อมกับแนบแบบสอบถามรายละเอียดต่างๆนะคะสำหรับพ่อและแม่ของลุงสเตฟานนะคะกรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆ และการนัดหมายนี้จะนัดหมายล่วงหน้าในการฉีดวัคซีนคือ 3 สัปดาห์ เพื่อให้ผู้สูงอายุได้เตรียมตัวและผู้ที่จะพาผู้สูงอายุไปได้เตรียมตัวค่ะ คราวนี้นะคะคือขั้นตอนที่ 5 ในวันที่ 13 มีนาคมพุทธศักราช 2564 ที่พ่อกับแม่ลุงสเตฟานจะต้องไปรับวัคซีนครั้งแรก ในอาคารชั่วคราวของแพทย์สนาม เราจะต้องเตรียมตัวดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 5 นี้เป็นวันที่รับวัคซีนครั้งแรก จำเป็นจะต้องไปก่อนเวลานัด 20-30 นาทีนะคะ สิ่งที่ต้องนำติดตัวไปมีดังนี้ค่ะ 1. จดหมายนัดจากทางรัฐบาลนะคะ ที่ระบุวันเวลาที่จะต้องไปรับวัคซีนค่ะ 2. แบบสอบถามที่แนบมาที่ทางรัฐบาลต้องการทราบข้อมูลค่ะ 3. บัตรประกันสุขภาพ 4. บัตรประชาชนที่ยืนยันสถานภาพของเราโดยตรงนะคะ ในการเข้ารับวัคซีนหนึ่งท่านนะคะของผู้สูงอายุจำเป็นจะต้องมีผู้ติดตามด้วย1คนค่ะ เพราะถ้าหากเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาผู้ที่ติดตามนี้นะคะ สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้โดยตรง และทางเจ้าหน้าที่แพทย์สนามก็จะได้ช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วและทันทีค่ะ แต่ถ้าหากผู้สูงอายุนั้นไปเพียงคนเดียวนะคะ ไม่มีผู้ติดตามด้วย ทางฝ่ายแพทย์สนามจะต้องมีเจ้าหน้าที่ประกบอีกหนึ่งท่านค่ะ เพื่อจะต้องดูแล เพราะฉะนั้นจะต้องใช้เวลายาวนานกว่าคนอื่น เนื่องจากเจ้าหน้าที่ของแพทย์สนามก็จะมีจำกัดนะคะ ในการเข้ารับวัคซีนนะคะ ทุกคนทั้งผู้ที่เข้ารับวัคซีนและผู้ติดตาม และผู้ที่ปฏิบัติงานจำเป็นจะต้องใส่แมสกันทุกคนค่ะ คราวนี้เราไปฟังขั้นตอนต่างๆกันค่ะ ในขั้นตอนที่1นะคะ ที่ประตูทางเข้าใหญ่ เราจำเป็นที่จะต้องยื่นจดหมายนัดของทางรัฐบาลในการเช็คชื่อว่าเรามีรายชื่อตรงกับทางที่หน่วยงานแพทย์สนามได้รับหรือเปล่านะคะ เมื่อเสร็จตรงนี้เราจะไปขั้นตอนที่2ค่ะ ในขั้นตอนที่2นี้จะเข้าอาคารแรกคืออาคารด้านหน้า อาคารแรกนี้จะเป็นอาคารที่ตรวจวัดอุณหภูมิของร่างกายของผู้ที่จะรับวัคซีนและผู้ติดตาม รวมถึงทำความสะอาดมือของเราด้วยแอลกอฮอล์นะคะ ขั้นตอนที่2นี้นะคะ ถ้าเทียบบ้านเราแล้วก็คือเป็นแผนกเวชระเบียนค่ะ นำเอกสารทุกอย่างที่เราเตรียมมาทั้งหมดนะคะ ให้กับเจ้าหน้าที่ และทางเจ้าหน้าที่ก็จะลงคอมพิวเตอร์ให้เรา และเขาก็จะถ่ายเอกสารและให้เราเซ็นรับรองเอกสารถูกต้องนะคะ และหลังจากนั้นก็จะมีแบบฟอร์มสอบถามใหม่ เพื่อที่ให้เรานำมาในการฉีดวัคซีนรอบ2ค่ะ เมื่อเสร็จแผนกเวชระเบียนนี้นะคะ ที่ตรวจสอบเอกสารทั้งหมดถูกต้องแล้ว จะต้องนั่งรอในอาคารนี้ประมาณ 20-30 นาที เพื่อที่จะเข้าพบแพทย์ค่ะ ในขั้นตอนที่ 3 นี้นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่รออยู่ด้านหน้าค่ะ เพื่อจะคัดกรองผู้ที่จะเข้ารับวัคซีนค่ะ ว่าจะต้องเข้าห้อง A B C หรือ D นะคะ ในประเทศเยอรมนีนะคะ คุณหมอจะเป็นผู้ฉีดวัคซีนโดยตรงให้กับประชาชนนะคะ ในการเข้ารับวัคซีนกับคุณหมอนี้นะคะ เราจะนำเอกสารทั้งหมดให้คุณหมออีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณหมอก็จะมีใบสำหรับระบุ ชื่อคุณหมอ วัน เวลา สถานที่ และยี่ห้อของวัคซีนที่ผลิตจากบริษัทไหนนะคะ ลงรายละเอียดและเซ็นชื่อรับรอง พ่อกับแม่ของลุงสเตฟานนะคะ ได้รับวัคซีนจากบริษัท Biontech ซึ่งเป็นบริษัทของเยอรมนีค่ะ เมื่อคุณหมอฉีดวัคซีนให้แม่ของลุงสเตฟานเสร็จนะคะ คุณหมอก็จะบอกว่าในช่วง 2-3 วันนี้ให้งดกินกระเทียมนะคะ มาม่าบลูก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าเพราะอะไร แต่ก็ไม่ได้ถามกลับนะคะ หลังจากนั้นคุณหมอก็จะนัดหมายว่าอีก 3 สัปดาห์ให้มารับวัคซีนเข็มที่ 2 ค่ะ ในขั้นตอนที่ 4 นะคะ คนที่ได้รับวัคซีนเสร็จแล้วจะมารวมกันอยู่ในห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ เพื่อเป็นการสังเกตอาการประมาณ 30 นาทีนะคะ เพราะถ้าหากผู้ที่ได้รับวัคซีนมีอาการแพ้ภายใน 30 นาทีนะคะ แพทย์สนามจะสามารถช่วยเหลือได้ทันท่วงทีค่ะ และเมื่อครบจาก 30 นาทีแล้วไม่มีอาการแพ้หรืออะไรเกิดขึ้นนะคะ ก็สามารถกลับบ้านได้ คราวนี้เมื่อครบ 3 สัปดาห์นะคะ ในวันที่ 3 เมษายน ซึ่งเป็นวันเสาร์ที่ผ่านมานี้ค่ะ พ่อแม่ของลุงสเตฟานก็ไปรับวัคซีนครั้งที่ 2 ในขั้นตอนต่างๆ ตั้งแต่ 1 ถึง 4 ก็จะเหมือนกันค่ะ แต่จะแตกต่างกันนิดหน่อยตรงที่ว่าขั้นตอนที่ 4 สุดท้ายหลังจากที่รับวัคซีนครั้งที่ 2 เสร็จนะคะ ที่มารอกันที่ห้องโถงนั้น ใช้เวลานั่งรอเพียงแค่ 15 นาทีค่ะ ในบางรัฐของเยอรมนีนะคะ แพทย์สนามจะออกไปฉีดวัคซีนให้กับผู้สูงอายุที่บ้านเลยค่ะ ส่วนลุงสเตฟานและมาม่าบลูนะคะ ยังไม่ได้รับวัคซีนนะคะ ยังไม่มีจดหมายติดต่อมาจากทางรัฐบาลค่ะ หากมีความคืบหน้ายังไงมาม่าบลูจะมาทำคลิป เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงลูกหลานได้ชมอีกนะคะ วันนี้มาม่าบลูต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ